สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับเพลงขอลาของหนุ่มน้อยเสียงหวานขวัญใจแม่ยกลีโออธิปขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งสำเร็จแล้วนะครับ ขึ้นมาแทนเพลงณหน้าทองของศิลปินรุ่นพี่ต่ายอรทัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ด้วยความรักความเมตตาของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ในล้อมวงมันท็อปไทยคันที่ เพลงที่ถูกขอมากที่สุดในสัปดาห์นี้ ทางล้อมวงมันมีโพสต์อัปเดต ยี่สิบ อันดับเพลงดัง วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพลงขอลาขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งแทนเพลงณหน้าทองของต่ายอรทัยเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากอยู่อันดับที่สองมาหนึ่งสัปดาห์ ส่งผลให้ณหน้าทองลงไปอยู่อันดับที่สองแทนนะครับ ส่วนอันดับที่สามเป็นของหญิงทิติการเพลงจันเจ้าขาและอันดับที่สี่เป็นของการทัศนะเพลงมนต์พระการหลวงพ่อกวย ส่วนยอดวิวเพลงขอลาณวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอดวิวอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันยี่สิบหก ครั้ง เหลืออีกนิดเดียวนะครับ จะถึงล้านแล้วไปช่วยเติมใจให้ลูกชายด้วยนะครับ และก็ขอให้เพลงขอลาของน้องลีโออธิปดังๆและปังๆต่อไปในทุกๆช่องทางคนฟังเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปคนลูกทุ่งล้อมวงมันท็อปไทยคันที่ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ